สคบหรือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคออกประกาศให้ธุรกิจให้เช่าที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะเจ้าของห้องซึ่งมีห้องให้เช่าตั้งแต่ ห้า หน่วยขึ้นไป อาจจะอยู่ที่เดียวกัน หรือว่าอยู่ต่างที่ก็ได้ จะต้องทำสัญญาเช่าซึ่งมีข้อสัญญาและเงื่อนไขตรงตามประกาศของสคบค่ะ
เรื่องนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าเป็นกฎหมายที่คุ้มครองทั้งผู้เช่าและเจ้าของห้องให้ได้รับความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายค่ะ พูดถึงสัญญาเช่าที่ต้องมีข้อสัญญาและเงื่อนไขตามสคบเช่น ชื่อผู้เช่า ผู้ให้เช่า ที่อยู่ รายละเอียดเกี่ยวกับสภาพห้อง ทรัพย์สินในห้อง และอุปกรณ์ภายใน ระยะเวลาเช่า ค่าเช่า อัตราค่าสาธารณูปโภค ค่าน้ำ ค่าไฟ อัตราค่าใช้จ่ายในการให้บริการ เงินประกัน โดยแสดงวิธีคำนวณและกำหนดเวลาชำระที่ชัดเจนค่ะ
สำหรับผู้ให้เช่าก็จะต้องแจ้งพวกค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับทางผู้เช่าอย่างน้อย สาม วันก่อนถึงกำหนดจ่าย มีหลักฐานการตรวจสภาพห้องให้รับรู้ตรงกัน สัญญาก็จะต้องเป็นสองฉบับเหมือนกันทุกประการ และสำหรับผู้เช่าเองก็มีสิทธิ์นะคะ ถ้าหากว่าอยากจะยกเลิกสัญญา ถ้าอยู่ไปแล้วเป็นระยะเวลาครึ่งหนึ่งของสัญญา ก็สามารถยกเลิกสัญญาได้บอกเป็นลายลักษณ์อักษรล่วงหน้าอย่างน้อย สามสิบ วัน หรือถ้าหากว่าอยู่ตรงตามสัญญาครบแล้วเนี่ย อยากจะย้ายออก เงินประกันที่จ่ายไว้ตอนแรกจะต้องได้รับคืนทันที หรืออย่างช้าที่สุดก็คือไม่เกิน เจ็ด วัน
นี่คือสิ่งที่ผู้เช่าและผู้ให้เช่าทุกคนควรทราบและปฏิบัติตามค่ะ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อสคบได้ที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งหกหก หรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน OCPB Connect ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ซี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ